สบายดีพี่น้องป้องปายผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวภูมิ Official คือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวภูมิก็สิมาตามหวยฮานอยให้คือเก่าพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบสี่มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบสามเนาะพี่น้องเนาะบ่าวภูมิสิมาตามให้งวดวันที่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี้บ่าวภูมิให้หยังพี่น้องมาเบิ่งนำกันเลยพี่น้องนี่พี่น้องเมื่อวานนี้บ่าวภูมิให้ <coughs> ให้วิ่งสามหกแปดแม่นบ่พี่น้องวิ่งสามหกแปด สามหกแปดพี่น้องมันมาเก้าแปดพี่น้องมันมาเก้าแปดมาตัวกลับพี่น้องมาตัวกลับมาตัวกลับเด้อพี่น้องมาตัวกลับเด้อเลขวิ่งก็มาเบิดมานี่พี่น้องหกนี่ก็มาเลขวิ่งสามนี่ก็มาพี่น้องนี่ผลมันออกกันพี่น้องฮานอยมื้อนี้พี่น้องเนี่ยเก้าสามพี่น้องเนี่ยแล้วก็เนี่ยแต่ว่าบ่าวภูมิบ่ได้วิ่งให้เนาะเนี่ยมันมาทั้งสามนอยพุ่นนะพี่น้องแต่ว่าบ่าวภูมิจับคู่ให้มีแค่เนี่ยสามหนึ่งพี่น้องสามศูนย์เนาะวิ่งสามให้พี่น้องถ้าจับคู่เบิดมันก็มาเบิดนะพี่น้องเนี่ยวิ่งสามวิ่งหกมันก็มาสองหกหกสองนะพี่น้องเนาะแปดเก้าเก้าแปดนี่พี่น้องมันมาเก้าแปดนี่พี่น้องสามหกแปดนะพี่น้องเนาะสามเก้าเห็นบ่พี่น้องสามเก้าสองหกเก้าแปดเนี่ยมาตัวกลับพี่น้องแปดเก้าเก้าแปดสามเก้าก็มาตัวกลับวิ่งสามนะพี่น้องเนาะเนี่ยสามรูดสามเนี่ยมาบัดนี้เฮาก็มารูดกันต่อแล้วพี่น้องงวดมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบสี่เด้อบัดนี้พี่น้องรูดกันต่อเลยพี่น้องฮานอยนี่สูตรนี่เดินดีพี่น้องเอ้ยสองอาทิตย์บ่เคยหลุดพี่น้องถ้าไผมักสายรูดนี่เนาะเอาไปรูดได้พี่น้องถ้ารูดได้นะก็ถือว่าเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าไปสายรูดเนาะนะตามกันต่อบัดนี้พี่น้องอ่ะงวดวันที่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อรูดพี่น้องรูดรูดเด้อพี่น้อง อ่า รูดหนึ่ง รูดห้า อ่านี่พี่น้องรูดหนึ่งรูดห้ารูดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ รูดหนึ่งรูดห้ารูดเจ็ดนี่สายรูดไผมักรูดฮานอยนี่เอาไปรูดได้พี่น้อง เนี่ยไผมักรูดนะพี่น้องไปรูดได้เด้อ ไผมักรูดไปรูดได้พี่น้อง แต่บ่าวภูมิบ่รูดดอกพี่น้องเอาตามสูตรบ่าวภูมินี่แหละถ้ารูดมัน มันก็หลายโตแน่เนาะพี่น้อง นะลองรูดเบิ่งพี่น้องเนาะมื้อนี้ลองรูดเบิ่งพี่น้องลองรูดเบิ่งมื้อนี้ ลองรูดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้บ่าวภูมิสิลองรูดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ รูดห้า ลองรูดเบิ่งพี่น้องลองรูดเบิ่ง นะสายรูดลองรูดเบิ่งพี่น้องลองรูดเบิ่ง อืม เจ็ดบาทเลยพี่น้องเจ็ดบาทนี่ อ่า รูดสำนี้เลยพี่น้องรูดหลายๆมันก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าหกห้าแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าพี่น้อง อ่า มักบ่พี่น้องมักบ่สายรูดพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเนี่ย อ่ะบ่าวภูมิมักตัวใดพี่น้อง บ่าวภูมิมักเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แต่หนึ่งสี่พี่น้อง อันนี้บ่าวภูมิมักเด้อพี่น้องเด้อสามคู่ นะ บ่าวภูมิมักสำนี้พี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องแนวทางหวยฮานอยเนาะพี่น้องเนาะปักสายรูดก็ไปรูดได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย รูดได้รูดได้ หนึ่งห้าเจ็ดนี่พี่น้องเนี่ย อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้เป็นแนวทางหวยฮานอยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่า มาพี่น้องมา อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official นี่เด้อพี่น้องสบายดี